นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ไปไหนมาจ้าพี่จ้าแต่หน้ามอ อย่าเพิ่งโมโหคนงามน้องถามไทย หมอไปหน้าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสำไว้ตือโรรนา รับ
หอมฉันหอมกลิ่นนี้ฉันหอมในกลิ่นนี้ที่มีความนุ่มนวลฉันหลงไหลในกลิ่นนี้หลงฉันหลงในกลิ่นนี้หอมนุ่มต้องกลิ่นนี้สะอาดดีไม่มีหมองหอมฉันหอมกลิ่นดอกไม้สัมผัสนุ่มและผ่อนคลายแต่สบายกระเป๋าว้าวว้าว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ว้าวคุ้มอีหลีเด้อ
เดอะทิดดอท คอม
มาแล้วครับมาแล้วร้านคุ้มอีหลีนำของใส่ในครัวเรือนมาจำหน่ายบ่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานสบู่เหลวสำหรับเด็กของใส่เพื่อสุขภาพอนามัยส่วนตัวและเครื่องใส่ในครัวเรือนเครื่องปรุงกะมี่เคิกเวียกเคิกงานมาเมืองจะข้าวก่อนครับเฮฮูเล่เร่เข้ามาร้านคุ้มอีหลีมาแล้วจ้าขายน้ำยาปรับผ้าซักผ้ารวมทั้งน้ำยาล้างจานขอเชิญทุกท่านที่อยู่บ้านหรือคุณแม่บ้านแวะมาชมลาฮูลามาแล้วเอ่ยของใช้ในครัวเรือนที่คุ้นเคยเชิญทุกท่านซื้อเลยให้สมอุรารับรองว่าถูกและคุ้มค่าเหมาะสมราคาณท่านเอ่ยคุ้มอีหลีเด้อเฮ้คุ้มอีหลีเด้อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม